โอเคครับกล่าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมวันนี้เสียงอาจจะไม่ดังนะครับเนื่องจากอ่าคอแหกคอแหกไปหมดแล้วครับเสียงหมดแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของอ่า Assassin อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับผมโดย Assassin นี้นะครับอ่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับแต่ผมเชื่อได้เลยว่า patch หน้านะครับเมื่อมีการปรับเปลี่ยนตัวละครอะไรมากขึ้นนะครับผมมองว่าด้วงเนี่ยเป็นตัวที่สามารถ burst damage ได้นะครับด้วยการที่มัน burst damage ชุดเดียวกระโดดชุดเดียวหาย carry ที่บางๆเลือดต่ำกว่า หกพัน เนี่ยผมมองว่าด้วงกระโดดตีหายเพราะด้วย damage ของมันเนี่ยมันเวอร์แล้วเก็บ objective อะไรเนี่ยตอนนี้จะเป็นตัวที่ฟาร์มไวมากๆและวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่า rune พลังแฝงก็เซตไอเทมของด้วงกันดีกว่านะครับผมด้วงนะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่ามันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นแรงขึ้น skill หนึ่งนะครับเราจะปาแมลงไปนะครับปาปรสิตเข้าไปนะครับแล้วก็เมื่อเราโจมตีบนปั๊บเราทำลายสถิติเรียบร้อยปั๊บเออเราทำลายสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วจะสร้างความเสียหายเวทมนต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดอีกฝ่ายนะครับซึ่งแรงมากๆอ่ะถ้าสมมติ damage แดงผม damage กายภาพผม หนึ่งพันห้าร้อย damage เวทผมก็จะอยู่ราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ซึ่ง damage เวทระดับนั้นนะคุณผู้ชมผมมองว่ามันหลากหลายมากสำหรับด้วงที่มี damage หลากหลายนะครับผมมองว่าเยอะมาก skill สองครับถูกปรับมาใหม่ครับถือว่าดีขึ้นนะครับเมื่อเราสไลด์ผ่าน creep หรือว่าสไลด์ผ่านฮีโร่นะครับเราจะได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเลือดมากขึ้นนะครับถ้าสมมติฮีโร่นะครับเราจะฟื้นฟู สองร้อยห้าสิบ แรงขึ้นตามพลังโจมตีของเรานะครับและถ้าสไลด์โดน creep creep ป่าอะไรพวกนี้นะครับจะถูกลดให้เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผมในส่วนของอันนี้นะครับอ่า ulti ของด้วงนี่ก็คือโดดกระทับมาแค่นั้นเองครับแต่แรงมากๆครับผมมองเลยว่า damage ของด้วงแรงมากๆยิ่งเล่นป่าด้วงจะยิ่งโหดมากซึ่งเรามาดู rune ดีกว่าครับว่า rune ของด้วงยังไงนะครับบางคนถามผมว่า rune ไปดูตรงไหน rune กดที่จัดเตรียมครับแล้วก็คำว่า rune ครับผมเนี่ยครับทางด้าน rune ของด้วงนะครับผมลองใช้ rune มาหลาย rune แล้วผมรู้สึกว่า rune อันเนี้ยดีสุดเลยครับผม Onslaught Spirit แล้วก็ Dragon Claw ครับอย่างละสิบเม็ดนะครับผมเป็น rune เจาะเกาะร้อยนะครับ Onslaught Spirit แล้วก็ Dragon Claw ครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากเอาแรงนะคุณผู้ชมอาจจะใส่เป็น Assassinate ก็ได้แต่ Assassinate ผมจะไม่แนะนำครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ด้วงเนี่ยฟาร์มช้าครับเพราะว่าตัวด้วงเนี่ยต่อให้มันมี damage ที่แรงนะแต่ว่าตัวมันตีช้าครับเพราะฉะนั้นพยายามใส่ damage ว่าใส่ความเร็วในการโจมตีให้มันด้วยอีกสิบเม็ดเป็นสปิริตมันจะได้ฟาร์มเร็วในช่วงต้นเกมมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของ damage ที่มันขาดหายไปจากส่วน Assassinate เนี่ยเราสามารถไปออกของ damage ชดเชยกันได้นะครับผมนี่คือ rune เดียวนะครับ rune นอกที่ผมจะแนะนำนะ Onslaught สิบสปิริตสิบแล้วก็ Dragon Claw สิบนะครับผมในส่วนของพลังแฝงด้วยนะครับผมก็จะนำแนะนำเป็นพลังแฝงนี้พลังแฝงเดียวเลยนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของตายเกิดนะครับผมแต่ก็จะมีอีกพลังแฝงหนึ่งนั่นก็คือพลังแฝงของ Curse of Death นะครับขออนุญาตแนะนำเป็นสองพลังแฝงนะครับขออภัยด้วยนะที่ผมแนะนำผิดนะก็จะขอแนะนำเป็นอีกพลังแฝงนั่นก็คือในส่วนของ Curse of Death ครับระเบิดตุ้มลงไปสาม stack เด้งทำ damage เพิ่มได้แต่ถ้าใครอยากเล่นเต็มๆนะครับแบบเออเราโดดไปตายบ่อยอะไรแบบนี้อยากเกิดมาฟาร์มเร็วอะไรแบบนี้ก็เอาเป็นตายเกิดก็ได้ครับจะโอเคที่สุดนะครับผมนะสำหรับในส่วนของสองพลังแฝงของด้วงนะครับมาดูทางด้านไอเทมของด้วงมันนะครับผมนะด้วงนี่ไอเทมนี้แทบไม่เปลี่ยนเลยครับผมใช้เซตนี่เลยนะครับเพราะว่าเป็นเซต burst damage ที่ ดีที่สุดนะครับสำหรับด้วงนะด้วงเนี่ยสำหรับด้วงเนี่ยคือมัน burst damage แบบนี้ผมมองว่าเออมันดีแล้วแต่ว่าถ้าสมมุติในกรณีที่อีกฝ่ายตัว damage เวทเยอะผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมออกในส่วนของทรอยแทนในส่วนของดาบแดงนะครับจะทำให้เราเนี่ยรอดตายจากวงไฟค่อนข้างดีครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันครับด้วงมันมีสาม damage ชิ้นเนี่ยมันโดดไปอ่ะยังไงอ่ะ carry ตัวบางอ่ะยังไงก็ตายอยู่แล้วครับคุณผู้ชมยังไงก็ตายร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเสริมในส่วนของความถึกไปก็จะดีแต่อันนี้ในกรณีที่เจอพวก damage เวทเกินสามตัวนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจไว้ก่อนแต่ถ้าไม่เจอพวก damage เวทเกินอ่า damage เวทน้อยนี่ก็ออกดาบแดงไปเลยครับจะได้โดดตุ้มเดียวให้หายไวๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกันในส่วนของเซต item ของการเล่นด้วงในป่านะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าตัวด้วงเนี่ยรายละเอียดอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ค่อยเยอะอะไรตัวมันเล่น combo ง่ายๆก็แค่แบบอ่า skill หนึ่งให้โดนปาแมลงให้โดนแล้วก็สไลด์แล้วก็ตุ้มอะไรแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบมันเล่นง่ายนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการหา assassin ดีๆ burst damage ดีๆแรงแรงแรงนะครับก็จะแนะนำเป็นส่วนในส่วนของด้วงนะครับจะโอเคที่สุดนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากไลค์กดแชร์ติดตามกันตอนนี้นะคุณกันไว้ด้วยผมขอไปนะครับเสียงไม่ค่อยมีเนาะ